พระเจ้าไม่น่าเชื่อ มีคนประกาศรับซื้อเหรียญต่างประเทศเหรียญนี้ให้ราคาเหรียญละหนึ่งแสนบาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริงกันเลยนะครับ ทุกคนไปกันเลยครับไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากเลยนะฮะ โอเคนะครับผมทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ ไป พระเจ้าไม่น่าเชื่อ มีบางช่องหลายๆช่องประกาศรับซื้อเหรียญต่างประเทศแบบนี้ ให้ราคาเหรียญละหนึ่งแสนบาทจริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปหาความจริง ไป โอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมผมอ่าผมสะกดสะกดไม่ได้นะครับผมผมอ่านได้แค่ติดทีละตัวนะ ถ้าเป็นเหรียญต่างประเทศก็ผมไม่ค่อยจะมีข้อมูลนะฮะแต่ว่าก็เห็นตามเพจตามช่องหลายๆช่องก็รับซื้อแบบเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะจริงไหมนะครับผมทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมรายละเอียดของเหรียญผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะฮะโอเคนะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเป็นอ่าเหรียญลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมข้อมูลของเหรียญเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่กล้าอ่านนะครับ เดี๋ยวอ่านผิดนะครับผม ก็จะเป็นปีผลิตก็หนึ่งเก้าหกสี่นะฮะก็ประมาณนี้เหรียญแบบนี้มีราคาหนึ่งแสนบาทจริงไหมนะครับผมไปหาความจริงกันนะฮะไปกันเลยครับไป โอเคนะครับผมทุกคนไม่จริงนะครับเหรียญแบบนี้หนึ่งแสนบาทขายไม่ได้นะฮะถามว่าเหรียญต่างประเทศที่มีราคาเป็นเป็นแสนมีไหมมีนะครับผม ไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะเป็นแสนเป็นล้านเป็นสิบล้านก็มีนะฮะแต่ว่ามันหายากมากนะฮะก็ แต่เหรียญนี้มันไม่ถึงนะครับผมหนึ่งแสนบาทนะฮะโอเคนะครับผมก็ผมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะฮะเพราะว่า บางคนถามว่าอ่าใครเข้าซื้อใครเข้าซื้อที่ไหนซื้อ ซื้อซื้อไม่จริงนึกออกไหมฮะโอเคนะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็อันไหนตกหล่นไปก็ขาดเหลือไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมานะฮะโอเคนะผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญต่างประเทศผมก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะข้อมูลนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับผม เอฟ ซี ทุกคนครับก็มันมันไม่มีขอบฝั่งเฟืองนะฮะ ก็ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับเอาเป็นว่าราคาหนึ่งแสนบาทไม่จริงนะฮะทุกคนนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะถ้าเป็นเหรียญต่างประเทศ ผมก็ทำคลิป คนอื่นเขาก็ทำคลิปกันแบบ ใส่ราคากันตะบี้ตะบันใส่กันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาหาความจริงนะฮะข้อมูลผมอาจจะไม่แน่เรื่องราอ่าเหรียญต่างประเทศนะฮะแต่เรื่องราคาผมรู้นะฮะโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปก็มาแลกเปลี่ยนความรู้ใต้คอมเมนต์เลยนะฮะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมผมจะมาพูดถึงเหรียญ หนึ่งสตังค์กัญจนานะครับผมก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะ ก็จะเป็นอ่าเหรียญหนึ่งสตังค์กัญจนาพิเศษนะครับผมฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีพศสองห้าสามเก้านะฮะ เหรียญแบบนี้เก็บได้ไหมสะสมได้หรือเปล่ามีราคาไหมนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าผมพูดผิดพลาดประการอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel มือใหม่ขายเหรียญด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป